ช่อง 8 ยิงสดมวยมัน 3 ศึกสุดสัปดาห์นี้ ช่อง 8 ยังคงเกมรุกบนสังเวียนมวย 3 รายการดังได้แก่วันเสาร์ที่ 8 มีนาคมกับรายการยอดนิยม WC Super Champ ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์เวลา 17:30 น.พร้อมส่งไม้ต่อความสนุกในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมกับ 2 รายการดังได้แก่รายการมวยดีวิถีไทยเวลา 12:30 น.และรายการไทยไฟท์ลีกเวลา 18 น.แฟนๆสามารถติดตามความสนุกดังนี้ รายการใน WC Super Champ ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์ถ่ายทอดสดจากลุมพินีมวยไทยอารีนาลัมพนีมิวอไตอารีนาต้อนรับเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกปี 68 กับคู่มวยซูเปอร์ไฟท์ 7 คู่ที่จะระอุไปด้วยรสชาติของมวยไทยที่สุดตื่นเต้นคู่เอกเป็นการพบกันกำหนด 5 ยกพิกัด 139 ปอนด์ระหว่าง ดังลูกพ่อพระยาเสือ แข้งมังกรดหากนครสวรรค์พบอาเมดมาซูมิเนีย เปอร์เซียสายบวกพร้อมด้วยคู่มวยประกอบรายการสุดระทึก จอมยุทธเหยินจ่าแบงค์ดอนเมืองพบบีอันกาซูซาบราซิล พิกัด 132 ปอนด์แมมมอสทอดดี้มวยไทยพบอังเจโลเรเซนเดโซสเตอร์ บราซิล พิกัด 165 ปอนด์ ตาเยบ นาเดรี อิหร่าน พบอายุบเอลคาตราอุย โมร็อกโก พิกัด 158 ปอนด์ เอลเมดีเอลอาราด โมร็อกโก พบโมฮัมหมัดเรซาไฮดานตาจบิเซ อิหร่าน พิกัด 143 ปอนด์ เพชรเมืองลุมสิทธิ์ครูเพียรพบอดัมเอลอามิรี โมร็อกโก พิกัด 149 ปอนด์ กัดดูอาตูไอลา โมร็อกโก พบจินเฉินหลิง ไต้หวัน พิกัด 160 ปอนด์ รายการมวยดีวิถีไทยร่วมส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ประจำชาติกับการแข่งขันชกมวยไทย 5 ยกพบกับนักมวยระดับแชมเปี้ยนจากหลากหลายเวทีถ่ายทอดสดจากเวทีมวยกองทัพอากาศทูปตะเมีย สัปดาห์นี้คู่เอกเป็นการชกกันระหว่าง ลูกนิมิตสิงห์คลอง 4 วานอนทมินพบเพชรพยาไทยแสงมรกตเทพมวยเมืองศรีรัตนะซึ่งลูกนิติรัตต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์พิกัด 130 131 ปอนด์ส่วนรองคู่เอกเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตจอมยุทธแห่งหนองบัวแดงพบศิลปะไทยสากุลรัตนะขุนเข่าคอนสวรรค์พิกัด 125 ปอนด์เสริมความมันกับคู่มวยอีก 3 คู่เก็บตกสทเชษบ้านเข้าพบหนุมานพรชิมพลีพิกัด 101 ปอนด์เด็ดดวงเล็กเกียรติเขาน้อยพบลายไทยพรชิมพลีพิกัด 125 ปอนด์และ9แสนสิทธิ์ชอพบซุปเปอร์น้อยฉลามศึกมวยไทยพิกัด 122 ปอนด์รายการไทยไฟท์ลีกถ่ายทอดสดจากเวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสัปดาห์นี้ศึกมวยรอบอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2025 กลับมาสร้างความเดือดอย่างต่อเนื่อง การยกทีมปะทะกันระหว่างทีมภาคอีสานเหนือและทีมภาคกลางในพิกัด 61 63 และ 65 กิโลกรัมรวมถึงคู่มวยซุปเปอร์ไฟท์พิกัดยักษ์ย้ายที่รับรองว่าเวทีสะเทือนแน่นอนดังนี้ คู่1ซุปเปอร์ไฟท์คาดเชือกมวยหญิง 95 กิโลกรัมพยัคฆ์จิ๋วพยัคฆ์อุบลพบเฉินเหมิงฉี จีน คู่2ซุปเปอร์ไฟท์คาดเชือกมวยชาย 70 กิโลกรัมตะวันออกสีโอปอนพบซามูเอลบอนเนอร์ สหรัฐอเมริกา คู่ 3 ซุปเปอร์ไฟคาดเชือกมวยชาย 70 กิโลกรัมไลเกอร์ลูกมหาธาตุพบวูกวนห่าว จีน คู่ 4 ซุปเปอร์ไฟคาดเชือกมวยชาย 70 กิโลกรัมเดินชนเจียฟู่ยิมพบมาร์คเมย์ อังกฤษ คู่ 5 อีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 61 กิโลกรัมรอบแรกขวัญสอเพลินจิต ภาคอีสานเหนือ พบฉัตรชัยสอตระกูลสิงห์ ภาคกลาง คู่ 6 อีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 63 กิโลกรัมรอบแรกชัยบุรีลูกสิงห์นำชัย ภาคอีสานเหนือ พบปราบปรามสอสุวรรณารัน ภาคกลาง คู่ 7 อีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 65 กิโลกรัมรอบแรกเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้ ภาคอีสานเหนือ พบดาวเหนือ NNP Boxing Gym ภาคกลาง ห้ามพลาดชม 3 รายการมวยไทยสุดสัปดาห์การันตีความมันที่สุดของประเทศในรายการ WC Super Champ ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซูเปอร์แชมป์ในวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมเวลา 17:30 น.พร้อมปิดท้ายยอในวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมกับรายการมวยดีวิถีไทยเวลา 12:30 น.และรายการไทยไฟท์ลีกเวลา 18 น.ทางช่อง 8 เบอันโลโก FC เบอัน มันเชนโลดิ้งออฟฟิเชียลคอนเทนต์